สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคย LMS Light Mission นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Transistor ครับ เราไปดูกันเลย เอา
Hey, Red.
ให้เลยโอ้ให้
We're not gonna get away with this, are we?
ฮิ we not going get away
Come on. Pull.
คำโพให้คลิก ให้ดึงดาบออก อะไร อ๋อ
There.
แก
Together again.
Together again
Sort of.
เลขหนึ่งอ๋อ คลิก ตัวเลขไม่ได้ คลิกขวา skill อืมมันให้ไปไหนเนี่ย เออ E
What a night. You're still in one piece. That's all that matters.
คุณยังมีสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเนื้อเรื่องทั้งหมด What อ่า ตามลูกศรไป
Yikes.
ได้
Found us already.
เออ
They want you back, I bet.
อืม เหมือนมันไม่ให้เราเข้าไปใกล้ ทำไง อ๋อ คลิกขวา เฮ้ย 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 เชี่ย ไป เฮ้ย โจมตีไง อ๋อ อะไร ฟันปกติไม่ได้ เอ้า อะไรเนี่ย <laughs> เอ้า
What?
what อะไร อะไร what อะไร อ๋อ เลือดมี สองร้อยนะครับ เอ้ย
Nice.
nice
Okay, let's go.
โอเค let's go
Unmarked alley. East of the bay. Think I know where we are.
เออ ฉัน ฉันไม่รู้เว้ย <laughs> ฉันเข้าใจ เพื่อ อืม เหยียบ กดตัว E
More of these creeps.
อ่า มูอิส
Look, don't fret, just...
ลุก อ๋อ ให้เราตรวจสอบหา จุด เอ้ยยะ นี่ อ๋อ เปลี่ยนตำแหน่ง อ๋อ เหมือนแบบ ทำตามแล้วมันก็เหมือนล็อกเป้าหมายอะไรทำนองนี้
Do
นี่ดอกเอ้ยยะ
Right.
เหมือนหยุดเวลาช่วงพิบหนึ่งแล้วเราก็บังคับให้มันทำมันก็จะทำ เอ้ย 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 ติดมึนอะไร ไอ้ยะ spacebar ในการกดใช้นะครับ อันนี้เล็ง นี่ ต้องแบบนี้ เรียบร้อยหนึ่งครั้ง อ๋อ มีจำนวนจำกัดในการเดิน หมายถึงก็น่าจะ energy นั่นนะมั้ง ไอ้ยะ เอา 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 อ๋อ เวลาจะทำอะไรต้องรอ energy you up อ้าว
We're clear.
เคลียร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะหมายถึง อี เอ็กซ์ พี อ่า ไออ่อนเอ้ย
Hey, up there.
Hair up there เรากำลังจะขึ้นไป
Hello, world.
Hello world
Look at all that.
Look at all there
We're on the edge of town, a hundred blocks away.
อืม เหมือนว่าเราเหมือนเป็นคนนอก เอ๊ะกล้องวงจรด้วย อ่า ดูเมือง
There's the empty set.
เอ๊ะ
Still too close to it. We better get as far from there as possible.
นั่นเป็นเมืองที่เราอยู่ อ่ะก็
Come on.
Come on
Block party up ahead.
แบ็ค ปาร์ตี้อัพโหลด
Here we go.
Very go Ready go คนละเพลงแล้วครับ อ่า บอกให้กด ผมก็ขอกดกันแล้วกัน จิกจิกโอ้เฮ้ย นี่ ข้างบนนี้คือพลังงานของเรา มันต้อง double tap อ่า หมด
Now.
นี่ เฮ้ย ทีเดียวก็ตายแล้ว อ่า ไม่มีโจมตีปกติเลยเกมนี้ เออ
We're good.
What good สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Level หนึ่ง
She awake?
ชีเว
Hi. You okay?
<laughs> ไม่โอเคอะ
I see. Sure.
ไอ้คุณมอง นี่
She wants to come along.
She was to come มันกำลังจะเข้ามา
We can use her.
We can อ่าคุณสามารถใช้ไอเทม
Intersection.
สามอะไรเนี่ย นี่
Wish it was raining.
tomorrow for game
Cover your tracks.
check in
Rain's not even on the ballot.
I not area about อ่ะ thank you เพื่อ
Lemon clear wins again.
อ๋อ เป็นคล้ายๆภารกิจ อ่ะ ออก
Where were we?
Where were me แล้ว อ๋อ เอาเอา
Watch out.
เอา เอาอียะ skill ใหม่จริง อ่า อ่ารัศมี อ่า อ่าโอ้เด้อเฮ้ย อ่า กูยังมีต่อ ยังมีต่อ อ่า โอ้
No problem.
มีจำนวนสิบตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยมันให้ไปไหนต่อ What the
Let's see what else.
Lizzie was อืม ตรงนี้ แม่กูเป้า ไม่ใช่ละ <laughs> เออ ตามหลักสอนนะครับ มันก็ให้ทำแบบนี้ นี่ มันเปิดไม่ได้
Hey,
เฮ้ย ภาพ สวยเฮ้ย end the
end of the plaza. It's you.
is you เหมือนว่าจะเป็นจุดจบของเรา ผมไม่เก่งอังกฤษนะ <coughs> โอ้โห เหมือนใบประกาศจับเรา
I'm so sorry, Ren.
อะไร
They took your voice. I couldn't stop them. But we took something of theirs. Hey, let's just go.
Something there
Come on, just go.
ฉีกทิ้ง ฮะ
Damn. Got a lady here to see you.
Damn you lady ไม่พร้อมเว้ย โอ้โห ทำนองเหมือนแบบดราม่ามาก เออพอพอพอ โอ้ อะไร What What เอ้ย ใครอกหักมาฟังนี้ อย่า อย่า ไม่ดี ไม่ดี ดู ขี้โกง ไอ้ขี้โกง อ๋อ อ๋อ ตรงนี้ อะไร ดำๆเนี่ย โอเค อ๋อ อ๋อ ดีเสร็จ หนึ่ง เหมือน เอาใหม่ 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 นี่ เรียบร้อย กด R R D ใหม่เออ เพื่อ ผมจะ double tap อะ นี่ เดี๋ยวมันก็หนีได้ นั่น นั่น เฮ้ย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  ใจเย็น ใจเย็นไอ้หนู อ่ะ ไม่โดนก็โดนสักนัดอะ
Finally.
ไฟลีโอ้โอ้ โอ้ ไฟช่วย อย่ามาโชว์เก่งแถวนี้ไอ้หนู อ่า เออ กลายเป็นคนคุยพงไปซะ อ่า ตัวนี้ Attack Damage เกมนี้ไม่มีคลิกซ้าย <laughs> เพิ่งเคย เอ้ย เออ ผมว่าจบนี้มี level up อะ โอ้ เหมือนเลือดเราจะ นี่
Okay. Side street
บอสหนึ่งตัว ลูกน้องสิบ
through there.
เพิ่มมาสิบเปอร์เซ็นต์
I think I know a place we could get a ride.
ต้องไปชั้นต่อไป เหมือนดาบเราจะมีอะไรสักอย่าง ที่สามารถใช้เปิดประตู อ่า อะไร โนกับโน เลือกได้สองอย่าง อ่า นี้ดีกว่า อ๋อ อ๋อ
Wait a second.
ซีทะเล อย่าบอกนะว่าต้อง อืม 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 อืม
Again?
อ๋อ มีสิทธิ์แบบนี้นะ นี่ แล้วก็ นี่
That never happened.
เจ๋งๆ อ้าว เป็นไรเพื่อน เป็นไร เป็นอะไร ช่วยบอกผมหน่อย
Hey, Mister Boyle, you in there?
เดี๋ยว
It's him, all right, but I can barely hear him.
Him all right to here อ่า ซึมซับมาอีกแล้ว สกิลสี่ เออ สกิลในการเคลื่อนที่
Oh no.
โอ้ no
Cut off our escape.
นี่มัน นี่มัน นี่มัน
Come on then, tough guy.
นี่มัน เออ ไม่ได้เอ็ม เอ้ย ใจเย็น ใจเย็นพวก นะ เราจะมาลองสกิลใหม่กัน ทะลุได้ก่อนนี่ ได้เปล่า ได้ ได้ เอ๊ะ อีก อีกที อู้ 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 อู้
Get away from him.
โอ้ อืม เนี่ย เข้ามาใกล้ๆแล้วก็ นี่ ท่านี้ ท่านี้สักหน่อย อ่ะ จัดเต็ม มา อือ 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 โอ้ เลือดมีหกร้อย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็นพอ นี่แน่ มีแบบนี้ผมก็สบายอ่ะเด้ อ้อ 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 เฮ้ย เมื่อกี้เราดูดอะไรอ่ะ ช่างมัน ไม่สน เอื้อ ขาอยากจุง นี่ เอื้อ เฮ้ย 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 พิง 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 ตายแล้วมั้ง พิง อ่า เฮ้ย ไม่ตาย โอ้ skill พุ่งไม่มี damage
The old one, too.
โอ้ one two อ่า ดับไปซะ
Back where they belong.
นี่ เลเวลสอง เออ confirm เอา นะ
We're still here.
นี
Okay, you're in.
่ โอเค อยู่ เราได้เข้ามาแล้ว อันนี้รู้สึกจะเป็น เกี่ยวกับการป้องกัน เซต อ๋อ เฮ้ย ยังยังยังใจเย็นใจเย็นไอ้หนู นี่ เราต้องมาเน้น skill นี้กัน install อืม remove อย่าอย่าอย่ามันไม่ดี อ่ะ back
Good.
อืม
Just one more block. I want to show you something.
อันนี้ ไม่เห็นมีอะไรแตกต่าง
Okay, there's a...
โอเค there away
Back, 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 back.
เออ <laughs> back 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 <laughs> เฮ้ย โอ้ เลือดแปดร้อย อะไรเนี่ย เลเวลอะไรเอ่ยนะครับ มันปิดเป็นปริศนา โอ้ รู้สึกรัศมีกว้างขึ้น อ่า นี่ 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 energy หมดช่างมันเถอะ อย่าบอกบอสหายตัวได้ เฮ้ย โอ้โหโอ้ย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 ใจเย็น ใจเย็น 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 เสียงแบบ ตีก็ เอา เอา เอา
Here he comes.
ฮีโร่คำ เอ้ย เออ ทำไมตัวมันใหญ่ ใหญ่ยิ่ง เอ้ย ทนไม่ไหวแล้วนะ เอา เอา อ่า นี่หลอด เอ้ย ยังไม่ตาย พลังงานหมด ทำไมมาหมดตอนนี้ อุ้ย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 ใจเย็น ใจเย็น ไอ้หนู โอ้ย ดับไปซะ อ่ะ เอื้อ เอื้อ อุ้ย เรียบร้อย อ่ะ เอื้อ เออเออ
They're gone, but so's this whole block.
บอก ทำอะไรต่อ เรามา <laughs> ไม่มีไอเทมใหม่เลย โอ้กราฟิกจั่วสวย ถือว่าสวยนะครับ
Yeah, good call.
Yeah, good call.
That's our way out.
Down where out กด <laughs> บอกให้กูออกเพื่อ อ่าอ๋อ หมายถึงในเกม <laughs> อ่า
Okay, E sixty-four on-ramp. Five blocks down. Take the second right.
โอ้
Do not turn left.
second right
And
ช่วงเวลา หนึ่ง
thanks for the lift.
เราได้ right lift นี่หล่อเลย เฮ้ยหล่อไม่ได้ สวยสวยสวย
Hi.
ไม่
You turned left. Thought we were gonna skip town. We're going back there.
เหมือนเรากำลังจะไปแบบปราสาทอะไรสักอย่าง
Met these things.
อืม
They do not have a sense of humor.
อืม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 
They will track you down, wipe you out, and take whatever's left of me
Left มี
back to those two-bit Camerata pieces of trash. Look, whatever you're thinking, do me a favor.
เหมือนไอ้นี่มันเป็นใครไม่รู้ มันเหมือนบังคับให้เราทำอะไรสักอย่าง
Don't let me go.
ให้ผมเดาน่าจะเป็นดาบ ดาบพูดได้ อ่า อย่าบอกนะว่าอันนี้แค่ต้นเรื่อง รถล้ม รถล้ม เฮ้ย อ๋อ
Poor bike.
พูบาย
Just ten more blocks to the set.
ถ้างั้น part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ <laughs> ชอบก็กดไลค์ครับ สวัสดีครับ